สวัสดีค่ะ Bonjour à tous. ก็เป็นวิดีโอแรกหลังจากที่ห่างหายไปนานเลย จะบอกว่าห่างหายไปนานมากก็ไม่ได้หายไปไหนอย่างเนาะ เพราะว่าไม่ได้อยากทำอะไร ไม่มีคอนเทนต์ที่สนีอยากทำอีกอย่างหนึ่งสนีก็ทำงานตลอด วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสวันว่างเนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 10 นาทีก็เลยออกมาหาพูดเกี่ยวกับเรื่องอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่ ใช้มีอะไรที่ต้องจ่ายมั่งมีรายจ่ายอะไรมั่ง แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้สนีก็จะมาพูดคุยเนาะยังไงมันก็เป็นวิดีโอที่พูดคุยนานเหมือนกันสนีก็ขอมานั่งแล้วกันค่ะ วันนี้นี่ก็จะมาบอกว่าสนีทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่ทำงานอะไรก่อนต้องเริ่มก่อนเลยตอนนี้เนี่ยก็เป็นเกือบ2 ปีแล้วค่ะที่ทำงานเป็นคนเลี้ยงเด็กก็คือ nounou เนาะ nourrice เนาะ la nourrice ก็คือทำงานเลี้ยงเด็ก2คนให้กับเจ้านาย ตอนแรกๆก็ทำงานเป็นคนเขาเรียกอะไร เป็นคนทำความสะอาดบ้านเนี่ยแหละ แต่พอหลังๆเนี่ยเขาก็จ้างให้มาดูแลลูกเขาเต็มตัวไปรับไปส่งที่ la crèche เนาะก็คือเริ่มงานตั้งแต่7 โมงเช้าเป็นเวลาเริ่มงานปกติ ซึ่งบางทีก็จะอาจจะเริ่มงานก่อนอะไรประมาณนี้ อาจจะเริ่มงาน5 โมงครึ่งมั่ง5 โมง4 โมง6 โมงก็ว่ากันไป แต่เวลาปกติเข้างานนี่ก็คือ7 โมงค่ะ แต่สนีก็ไปถึงก่อนอยู่แล้ว ก็รายละเอียดงานเนี่ยสนีเคยเล่าคร่าวๆแล้วนะว่าเป็นยังไงก็คือเข้าไปถึงเสร็จก็จะมีเด็กสองคนเนี่ยสนีก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมทำความสะอาดสนีเป็นคนชอบอาบน้ำให้เด็กเนาะตอนเช้าเนี่ยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนไทยเราก็ติดนิสัยเนาะเด็กเวลาตื่นขึ้นมาเราก็อาบน้ำให้เขา อาบน้ำเด็กสองคนก็เขาก็จะหิวบางทีเราก็จะให้เขาดื่มนมก่อน ดื่มนมบาง คนเล็กเนี่ยเขาก็จะทำธุระพอดื่มนมเสร็จเนี่ยบางทีเขาก็ทำธุระแล้วก็ทีนี้ก็พาเขาไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเล่นแป๊บหนึ่งประมาณ8 โมงครึ่งเนี่ยเราก็เริ่มออกจากบ้านไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยค่ะ ก็คือไปเสร็จก็เข้าเวลาเข้า crèche เนี่ยก็คือ9โมงก็ต้องไป9โมงจะไปก่อนหน้านั้นไม่ได้ เพราะว่าจ่ายตามชั่วโมงเนาะไม่งั้นก็เขาก็ไม่นับในชั่วโมงให้จ่ายอะไรประมาณนี้ทีนี้เนี่ยพอตอนเย็นตกเย็นทีนี้ก็ไปรับไปส่งเนาะไปรับเสร็จ ก็กลับมาให้อาหารหมายถึงว่า กลับมาให้เขาทานอาหารเย็น อาบน้ำเขาเล่นกับเขาแล้วก็ส่งเขาเข้านอนเป็นอย่างเงี้ยจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ก็เวลากลับบ้านเวลาเลิกงานก็คือ ทุ่มหนึ่งเป็นเวลาที่ปกติมากบางทีก็จะเลิกเร็วบางทีก็จะเลิกช้ากว่านี้ก็แล้วแต่เนาะบางทีก็ได้นอนที่บ้านน้องเขาถ้าพ่อแม่ของเขาเนี่ยไม่อยู่ทั้งสองคนเลยประมาณนี้เนี่ย งานก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้บางช่วงก็อาจจะได้ทำงานทั้งวันถ้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปิดค่ะทีนี้จะมาบอกเงินเดือนเนาะเงินเดือนเนี่ยมันไม่ตายตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคือชั่วโมงงานของธนีทำเนี่ยก็คือจะได้ชั่วโมงละ12ยูโรนี่ก็คือตัดทุกอย่างแล้วเนาะก็คือนี่ก็คือเน็ตเลยนะคะ12ยูโร แล้วก็ ต่อเดือนธนีทำเนี่ยก็คือ อันนี้ต่ำไม่ต่ำกว่า40ชั่วโมงต่ออาทิตย์ก็คูณ4เข้าไปแล้วก็คูณ12ก็รายได้ที่ตกออกมาเนี่ยก็จะไม่เคยต่ำกว่า 2,000 จะน้อยมากที่ต่ำกว่า 2,000 นอกจากเป็นเดือนที่นายลาหยุดพักผ่อนไปเดือนหนึ่งหรือว่า3อาทิตย์อะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้เต็มอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ไม่ห่วงค่ะเพราะว่าเราคิดอยู่แล้วว่าแต่ละเดือนเราได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้เรามีเงินเก็บเรามีเงินที่เรารู้สึกว่าเราสำรองอะไรทีนี้มันก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็ได้พักผ่อนด้วยเพราะว่างานที่ชนีทำเนี่ย ชนีก็ทำคือบางทีชนีกรรมก็ไม่หยุดน่ะไม่หยุดเลยคือถ้านายไม่หยุดอันนี้ก็ไม่หยุดทำก็คือทำกับเขาไปเต็มตัวไปเลยทีนี้อย่างที่บอกคือรายได้ของชนีต่อเดือนเนี่ยต่อเดือนก็คือไม่ต่ำกว่า 2,000 ใช่ปะ มีค่าอะไรมั่งล่ะมีค่าอะไรที่เราโดนหักสมมุติว่าถ้าเรา เดคลาเนี่ยเราก็จะโดนตัดในส่วนแรกเนี่ยไอ้ตัดในส่วนของภาษีเงินได้เนาะเขาตัดรายเดือนเลยคือก็คือแจกแจงรายได้รายเดือนที่เขาเรียกกันนะกงเซซูเนาะ เขาก็จะตัดไปก็ไม่เกิน100มาไม่ต่ำกว่า40ยูโรก็แล้วแต่ว่าเดือนนี้ได้ 2,000 เท่าไหร่เดือนนี้ได้ 2,000 ไหมอะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้ก็จะเหยียบคือ 2,200 2,300 อะไรเนี่ยเป็นถ้าเต็มเดือนแบบเต็มๆไม่มีวันหยุดไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็จะเป็น 2,000 เต็มๆเอ้ย 2,200 2,300 อะไรประมาณนี้ทีนี้รายได้ที่มาเนี่ยมีรายจ่ายอะไรมั่งที่มันต้องจ่ายมันเลี่ยงไม่ได้เลยอย่างแรกคือไปทำงานเนี่ยก็ต้องใช้รถเนาะไปทำงานใช้รถล่ะก็ต้องมีค่าอย่างแรกเลยที่มัน fix ตายตัวก็คือค่าประกันค่ะค่าประกันรถเนี่ยต้องมีซึ่งค่าประกันรถเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองเช็คหาสามี Bébé Bébé
Hmm.
Tu m'entends ou pas?
Ah,
C'est combien déjà que je paye pour l'assurance de Clio?
27, je crois.
27 euros, genre 27 euros 50, un truc comme ça.
ไม่ก็คือ27 ยูโรประมาณ 28 30 ไม่เกิน 30อะค่ะ ก็คือ มันต้องจ่ายอยู่แล้วค่ะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแต่ของซานีเนี่ยด้วยความที่ ทำไมมันถึงถูกปะซานีว่ามันถูกกว่าหลาย ๆ คนเขาบอกว่าเออเขาจ่ายเยอะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าซานีไม่ได้ก็คือเป็นรถชื่อซานีก็จริง แต่ว่าซานีไม่ได้เลขา ไม่ได้แจกแจงว่าซานีเป็นคนขับประจำก็คือใช้ชื่อสามี ซึ่งการที่เป็น novice conductor แล้วไปขอซื้อประกันเนี่ยมันก็จะจ่ายแพงเนาะทีนี้เขาซานีก็ใช้ชื่อสามีในการประกันเป็นคนขับรถ หลักประมาณนี้ซานีเป็น secondaire เนาะ แต่มันถึงจ่ายถูก แต่ทีนี้นะเราก็ต้องดูแลระวังเรื่องการขับรถ ถ้าเราเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย สามีก็จะเป็นคนเสียเครดิต ทีนี้เนี่ยตอนนี้ธนีขับมาเกือบ 2 ปีแล้ว อีกไม่นานก็จะ 2 ปีแล้วเนาะ ก็คือยังไม่มีปัญหาอะไรไง แล้วอย่างที่สองก็คืออย่างแรกก็คือเขาเรียกอะไรนะคะ ภาษีไม่ใช่ภาษีเขาเรียกประกันรถเนาะที่จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้ว อย่างที่สองมีรถแล้วรถจะเดินได้ก็ต้องคือน้ำมัน น้ำมันเนี่ยที่จ่ายอยู่เนี่ยก็คือถ้าง่ายๆมันก็ไม่ตายตัวหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ นะซานีอาขับรถไปส่งเด็กขับรถไปนู่นไปนี่ไปซื้อของ ไปเที่ยวอะไรประมาณนี้เนาะก็จะอยู่ที่ไม่น่าจะเกินต่อเดือนนะซันนี่คิดว่าไม่น่าจะเกิน 70 ยูโร อย่างมากก็ 50อะค่ะ ก็คืออย่างไม่ต่ำกว่า 40 แน่นอน เพราะว่าซันนี่ไปกลับไปรับไปส่งเด็กทุกวัน ที่ crèche เนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า 40 ไม่ต่ำกว่า 50 ก็คือไม่เกิน 70 แน่นอน ถ้า 70 นี่คือ เออรถน่าจะมีปัญหาแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยเรื่องรถแล้วก็ไปเรื่องไหนอีกล่ะมาถึงเรื่องบ้าน เรื่องบ้านเนี่ยซันนี่ก็ที่ซันนี่ต้องจ่ายก็คือแค่ค่าไฟ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น2ช่วงเนาะช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่าไฟก็จะถูกกว่าก็จะประมาณแบบมีหลักไม่ถึง 20 มั่งไม่แต่ไม่เคยเกิน 40อะค่ะหน้าร้อนเนี่ยไม่ถึงว่าในส่วนของซานีเนาะเราแบ่งครึ่งกับสามี เราตกลงกันอย่างนี้อยากจะ รับภาระครึ่งหนึ่งของที่เขาของที่เราใช้ แล้วถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็จะเยอะหน่อยก็จะไม่เคยต่ำกว่า 30 อาจจะเหยียบ ก็คือไม่น่าจะเกิน 60 ต่อคนนะคะยังไงมันก็ควบคุมได้เพราะซันนี่ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านตลอดก็คือต้องทำงานตลอดเนาะกลับมาถ้ามันหนาวจริงซันนี่ก็เปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยก็ ค่าน้ำค่าไฟที่บอกเนาะค่าน้ำท่านี้ไม่ต้องจ่าย เพราะว่าบ้านเราอยู่ในเขตเพาะปลูก เรามีการเจาะบาดาลใช้น้ำเองอะไรแบบนี้ เราก็เลยไม่ต้องไปเขาเรียกไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าแก๊สเนาะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่บ้านเท่านี้ ส่วนค่าอาหารเนี่ย มันก็ไม่ตายตัวแต่ถามว่ามันเยอะไหมก็สนีจะไปที่เขาเรียกกันนะ Stoy เนาะไปซื้อผักผลไม้ของสดส่วนใหญ่สนีจะกินของสด ซึ่งของสด ก็สนีก็ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์บ่อยๆ จะกินนานๆที ตกอยู่ครั้งหนึ่งถ้าสนีไปซื้อผักผลไม้มันก็จะไม่เกิน 50 ยูโรต่ออาทิตย์หนึ่งรวม4อาทิตย์มันก็ไม่น่าจะเกิน 300 ค่ะปะ เพราะว่าอาทิตย์ละ 50 50 เสร็จ50 2อาทิตย์ก็100ไม่เกิน 300แน่นอนนะ350ไม่เกินแน่นอนสำหรับตัวสามีเองเนาะเพราะว่าสามีจะกินแตกต่างจากสามีนิดนึงแล้วมีค่าอะไรล่ะ ค่าอย่างอื่นก็ไม่มีละเพราะสามีก็ไม่มี mutuelle สามีมีแค่ carte Vitale เหรอแล้วก็เวลาหาหมอหาอะไรสามีก็จ่ายเพราะว่าหมอของสามีเป็นหมอ homéopathie เนาะ ก็คือจ่ายไปเลยแบบ Sécu เขาไม่ได้จ่ายให้เต็มเต็มแบบไปจ่าย20อันนี้ไม่รู้นะไม่ค่อยได้หาหมอ ทีนี้เนี่ย เขาจะมาบอกว่าเฮ้ยได้เงินเดือนเท่านี้ก็มีรายจ่ายเท่านี้เงินเก็บมันก็ต้องมีเงินเก็บมันก็ต้องมีอะไรมั่งมันก็ต้อง save กันเนาะแล้วทีนี้เนี่ย จะบอกว่าชีวิตที่นี่เนี่ย แตกต่างกว่าที่ไทยยังไง สำหรับสเนียต่างนะที่นี่เนี่ยเงินเดือนอะไรเนี่ย ถามว่ามันเยอะไหมถ้าเทียบกับตอนที่สนีอยู่เมื่อก่อนค่ะมันก็ไม่เยอะค่ะมันก็ไม่เยอะมาก เอาไว้ให้พอกินเหลือเก็บไม่ค่อยเยอะเพราะสนีไม่ค่อยสนใจว่าจะเก็บเยอะเท่าไหร่เมื่อก่อนนะไม่ค่อยวางแผนในหัวคือไม่ได้วางแผนว่าจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยพอทำงานเสร็จ เราก็ได้จับเงินเต็มเต็มอะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็เริ่มรู้จักเก็บทีนี้เนี่ยสนีก็มีโครงการจะสร้างบ้านขยายบ้านเป็นของตัวเองเนาะที่ตานีจ่ายเองทำทุกอย่างเองและมีสามีเนี่ยซึ่งเป็นคน ก่อสร้างเนี่ยเข้ามาช่วยเดี๋ยวยังไงสนีว่างๆสนีก็จะมา อัปเดตจะมาโชว์ ซึ่งเขาเรียกว่า ตู้คอนเทนเนอร์เนาะสนีซื้อคู่ตู้คอนเทนเนอร์แบบ มือสอง <coughs> โทษค่ะพูดเยอะก็เลยเจ็บคอ มือสอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังคุยอยู่กับสามีกำลังวางแผนกำลังเขียนบทว่าจะอยากทำอะไรมีอะไรมั่ง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยการงานก็จะเริ่มขึ้นก็คือเขาก็จะเริ่มเข้าไปดูขึ้นจะไปดูไปทำงานค่ะ สามีก็จะจ่าย เพราะว่าคือเป็นงานเนาะสามีก็ไม่มีเวลามานั่งไอ้นั้นอีกอย่างการจ้างสามี เราก็รู้ว่าคุณภาพมันดีกว่าที่ไปจ้างคนที่ไม่รู้จักเราก็ทำให้มันเสีย ยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครมีปัญหา อยากจะมาปรึกษาเรื่องที่สนีพอ ให้คำปรึกษาได้อยากเรื่องปัญหาการทำงานหรือว่า อยากคุยอยากเล่าประสบการณ์ยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะยังไงสนีถ้าสนีรู้สนีก็จะตอบเนาะถือว่าเป็นการช่วยเพื่อนๆแล้วก็ถ้าใครมีสามารถที่จะแนะนำ เรื่องงานเรื่องอะไรสักอย่างให้สนีได้อะไรประมาณนี้เนี่ยก็มาคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะวันนี้อย่างนี้ก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ Bonne journée au revoir.